วันนี้มาแกะของเล่นใหม่ มันคือ ยู เอส บี Type C กับ Type A รวมกัน เอาไว้เก็บข้อมูลจากโทรศัพท์ ย้ายไปเข้าคอมโดยไม่ต้องเอาไปเสียบคอมหรือว่าจริงๆผมกะว่าเอาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ คือถ้าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายเยอะเนี่ยมันจะเต็มก็เอาไว้โอนถ่ายข้อมูล มาแกะกันเลยอ่าฮะออกมาแล้วว่ามันเล็กๆแค่นี้เอง สองร้อยห้าสิบหกกิกแกะแล้วขั้นต่อไปเราก็เอามาทดลองกันเลย อันนี้คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ Type C เสียบเข้าไปปุ๊บอ่ามันจะเขียนว่า Memory Zone เปิด Memory Zone เมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ ยู เอส บี ที่แล้ว แล้วก็ใช้เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับอุปกรณ์นี้ โอเค ตกลงเรียบร้อย เพิ่งเคยลอง Android Data อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อนุญาตให้เข้าถึงไฟล์ใน Drive ยู เอส บี โอเค Drive ยู เอส บี ยังไม่มีอะไร ใหม่ๆเลยโฟน ลองเอาอะไรดี ย้ายรูป Camera ย้าย วิดีโอส้มก็แล้วกัน Copy to SanDisk Drive Copy Copy item here อ่า Copy ไปแล้ว Done แล้วก็มาเปิดดู SanDisk Drive ไฟล์ที่ Copy ก็เข้ามาอยู่นี่แล้ว ง่าย ง่ายเกินคาด